ส่งมอบอีกหนึ่งคันครับ กับรถเกี่ยวนวดข้าว S Series S เก้าพัน ครับ เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบสาม แบบหัวเก๋งติดแอร์นะครับ เป็นเอกสิทธิ์ของแทมโก้นะครับ แต่ว่าเป็นแบบฉบับที่คุณลูกค้าต้องการครับ วันนี้คุณลูกค้าคุณชลินอังเพชรนะครับ มาทดสอบระบบก่อนที่จะส่งมอบนะครับ ข้างในโอโถงทันสมัยกว้างขวางนะครับ และที่สำคัญวิสัยทัศน์ในการมองนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวล้มข้าวตั้งนะครับ วิสัยทัศน์การมองชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับ และที่สำคัญเราก็จะมีจอ แอล อี ดี นะครับ กล้องใหญ่ชัดเจนนะครับ ในระบบนะครับทันสมัยมีที่พนักวางมือนะครับ ในการขับก็จะไม่เมื่อยนะครับ และก็ระบบภายในกว้างขวางทันสมัยโอโถงอย่างแน่นอน และมีระบบแอร์นะครับ เป็นระบบแอร์ติดตั้งบนเพดานนะครับ เย็นอย่างแน่นอนนะครับ มีจอ แอล อี ดี สี่ จอนะครับ แต่ว่ามีทั้งหมด เจ็ด กล้องด้วยกันนะครับ คุณลูกค้าก็สามารถมาเลือกที่ switching เลือกดูกล้องไหนก็ได้นะครับ มีทั้งหมด เจ็ด กล้องจอใหญ่ชัดเจนครับ และที่สำคัญนะครับ ในระบบภายในเรายังมีเกวัดรอบนะครับ เกวัดอุณหภูมิ เกน้ำมันเครื่อง เกไฟชาร์จไม่ชาร์จนะครับ หรือว่าจะเป็นเกน้ำมันโซล่านะครับ
Wow.
เหมือนรถยนต์เลยนะฮะ แล้วก็มีสวิตช์ไฟสวิตช์แต่ต่างๆนะครับ สวยงามทันสมัยครับ และที่สำคัญชอบแบบนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่ต้นไม้หน่อยก็แล้วกันนะฮะ และก็ร่วมกันอำนวยอวยชัยให้กับเสี่ยหนูและครอบครัวนะครับ จงประสบความสำเร็จนะครับ รวยๆเฮงๆครับ